สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับห้าเก้าเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการ ดูดวงกันนะครับไพ่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะครับได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้อัศวินถือไม้เนี่ยเป็นอัศวินธาตุไฟใช่ไหมครับบางคนอาจจะคบอาจจะดูอาจจะดิวอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูได้เช่นกันนะครับอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกมี passion มีการอยากจะแบบพัฒนาเติบโตกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างดูจริงจังมีความกระตือรือร้นมีความรู้สึกที่อยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันก้าวทะยานไปสู่ความสำเร็จอย่างดีมากขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าไพ่อัศวินถือไม้สังเกตดูว่าตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่อัศวินกำลังนั่งอยู่บนม้าที่กำลังเหมือนกับจะ แบบกระโดดด้วยซ้ำ จริงๆอัศวินถือไม้เนี่ยคือม้าวิ่งเร็วนะครับวิ่งแบบแทบจะกระโดดเลยเพราะว่าเป็นพลังงาน energy ของคุณที่อาจจะดูมี passion ค่อนข้างรุนแรงนะครับเยอะแล้วก็อยากจะทำให้ทุกอย่างนั้นมาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาพูดง่ายๆชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะใช้อารมณ์บ้างในบางครั้งบางคนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเราควบคุม passion ได้อะทุกอย่างก็น่าจะโอเคการมี passion มันไม่ผิดหรอกนะครับแต่ถ้ามี passion มากเกินไปบางครั้งอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกที่อาจจะกดดันทั้งตัวเราเองแล้วก็กดดันทั้งเขาด้วยเพราะอะไรครับเพราะการมี passion หมายถึงใจร้อนอารมณ์ร้อนนะครับหรือมีความรู้สึกแบบทุกอย่างมันต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะนะครับพอมันไม่ได้แบบนั้นแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะดูค่อนข้างดูแบบ negative บ้างหรือมีปัญหาใจความรู้สึกบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือบางครั้งอาจจะเกิดความอึดอัดใจระหว่างกันและกันอันนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีความ successful ได้เพราะมันมีไพ่ใบนี้ด้วยนะสองถ้วยปรากฏสองถ้วยมาแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความสุขความหวังการเติมเต็มกันและกันสังเกตดูว่าเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยกำลังแบบนอนซบกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ถือถ้วยคนละหนึ่งใบ มันเหมือนกับว่าเขาคิดเหมือนกับสิ่งที่เราคิด เราคิดเหมือนกับสิ่งที่เขาคิด เอาพูดง่ายๆคือต่างคนต่างมีความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน มีความรู้สึกที่มันเป็นไปในทางเดียวกัน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงไพ่ soulmate ด้วยนะครับ soulmate เนี่ยหมายถึงความรักที่มันเป็นแบบคู่กันอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเหมือนกับว่าเขาอาจจะดูแลเอาใจใส่กับเราดีขึ้นนะครับ เราก็เหมือนกับต้องการความรู้สึกที่ดีจากเขามากขึ้น เพราะเราต้องการ passion ที่ดีนะครับ ต้องการที่อยากจะได้รับการเติมเต็มความรู้สึกดีๆ และคุณน่าจะได้รับสิ่งเหล่านั้นนะครับ มีไพ่สองถ้วยไม่พอ ยังมีไพ่ใบนี้ด้วย สิบ เหรียญ สิบ เหรียญกับ สอง ถ้วยมา มันมีโอกาส successful ได้ค่อนข้างสูงสำหรับชาวพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิก อย่างที่บอกว่า passion มีได้นะ แต่อย่าให้มากเกินไป เพราะมากเกินไปมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราแบกภาระ แบกความรู้สึกจนเกินไปเก้าไม้นะครับ บางครั้งเราควบคุมมันไม่ได้อะ มันก็เลยจะทำให้เหมือนกับว่าเราถูกอิทธิพลของความกดดันต่อความรู้สึกนะครับ ประมาณนี้ พอเรากดดันเรามี passion มาก เราจะเกิดความคาดหวังนะครับ คาดหวังว่าเขาจะต้องมาดีกับเรา คาดหวังว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ให้เรา คาดหวังว่าเขาจะต้องแบบ commitment กับเรา แต่งงานกับเราอะไรแบบนี้ คือคาดหวังเร็วเกินไปอ่ะ บางครั้งอ่ะ ความรู้สึกที่เราคาดหวังอ่ะ มันอาจจะทำร้ายตัวเองได้ อันนี้ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เรามี passion ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำทุกอย่างตามที่เราอยากเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ไม่มีใครทำอะไรเพื่อในสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดหรอก เพราะเขาก็ต้องการให้เราทำในสิ่งที่เขานั้นอยากได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสมันมีโอกาสก็จริง เพราะสิบเหรียญมามันคือความสุข ความสมหวัง ความบริบูรณ์นะครับ และเขาก็คิดเหมือนกับสิ่งที่เราคิดนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราคิดกับเขาคิดเนี่ย ต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างจูนกันได้มันก็ดีไป แต่ถ้าต่างคนต่างจูนไม่ได้เนี่ยสิ อันเนี้ยมันเป็น worst case บางอย่างที่อาจจะทำให้ชาวพิจิกอาจจะต้องยังต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ เพราะทุกคนไม่ได้สำเร็จ ทุกคนไม่ได้ success หมด เหมือนคุณเรียนอยู่ห้องคิง ห้องคิงยังมีที่หนึ่งถึงที่โหลถูกไหม เออ เอาง่ายๆ คุณลองเปรียบดูสมมติคุณเกิดราศีพิจิก ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้ไปอยู่ห้องคิงทุกคน เพราะมีโอกาสสมหวัง แต่ความสมหวังของห้องคิงอ่ะไม่ได้มีทุกคนจะได้ที่หนึ่งหมดถูกไหม อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมไพ่มันไม่เหมือนล่ะไหนว่าฉันเกิดราศีพิจิกทำไมฉันไม่เห็นดีเหมือนคนอื่นเลย เพราะอะไรครับ ในวาสนาตัวตนของเรายังต้องแข่งกันอีกเยอะ ดังนั้นอยากจะบอกว่ามันมีโอกาสดีเข้ามาก็จริง เหมือนคุณได้รับการคัดเลือกไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี แต่ วี ไอ พี มันก็มีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอีกอะนะครับจนไปถึงชั้นสุดท้ายอะคุณต้องลองดูสิว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนของ วี ไอ พี นั้นถูกไหมอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับห้องคิงยังมีที่หนึ่งถึงที่สามสิบเลยถูกไหมห้องหนึ่งมีสามสิบนะมันยังมีที่หนึ่งถึงที่สามสิบในห้องคิงนั่นแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะยังดีหรือไม่ดีก็ได้หรืออาจจะดีแต่ดีไม่สุดก็ได้อันนี้คือเราไม่รู้แต่โดยภาพรวมมันมีโอกาสที่คุณจะดีมีโอกาสที่คุณนั้นจะสมหวังมีโอกาสที่คุณนั้นจะไปในทิศทางที่มันสมพรปรารถนาในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำดีหรือยังถ้าทำดีเนี่ยมีโอกาสที่จะดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับอย่างที่ได้แบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำอะไรครับ สิ่งที่คุณควรทำคือหนึ่งคุณมี passion ได้แต่ต้องลด passion ลงมาให้มันเท่าเด็กถือไม้ถามว่าทำไมต้องเท่าเด็กถือไม้ด้วยเด็กถือไม้มันแปลว่าอะไรเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าสิ่งที่เราสังเกตดูเอาง่ายๆเลยนะครับเด็กถือไม้กับเก้าไม้สังเกตดูนะครับเก้าไม้อ่ะเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่ต้องแบกภาระนะครับมีทั้งลูกทั้ง พ่อแม่มีทั้งบริวารทั้งตัวเองทั้งสามีทั้งลูกทั้งภรรยาเห็นไหมครับต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่างแต่เด็กแบกอะไรครับแบกอยู่อย่างเดียวนะก็คือการศึกษาสมมติอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าไพ่เนี่ยมันทำงานยังไงบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเก้าไม้กับหนึ่งไม้มันแตกต่างกันตรงไหนอันนี้อยากจะอธิบายให้ฟังว่าเก้าไม้คือการแบกภาระมากเกินไปส่วนเด็กถือไม้เนี่ยแบกแค่หนึ่งไม้มันสบายชิวๆแต่มันก็ไม่ได้หวือหวามันก็ไม่ได้แบบโอ้โหเขาจะต้องมาใส่ใจป้อนข้าวป้อนน้ำเราแบบเอาอกเอาใจเหมือนเราเป็นราชาราชินีก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันไปในทางเดียวกันได้นะครับพูดง่ายๆมันไปในทางเดียวกันได้เอาพูดง่ายๆเขากับเราอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะมีเคมีที่น่าจะดูเข้ากันได้โอเคมากขึ้นหรือปรับหรือจูนกันได้เหมือนพูดอะไรก็ไปในทางเดียวกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราคาดหวังจนเกินไปมันก็จะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ท้อต่อให้ดวงดีแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่ามันยังดีไม่สุดอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่เราคาดหวังเกินไปดังนั้นเนี่ยปล่อยวางความคาดหวังลงมาบ้างเด็กถือไม้เอาแต่สบายๆพอตัวไม่ต้องเอาแบบโอ้ยหวือหวาต้องเอาทุกอย่างแบบอลังการเหมือนคนอื่นต้องแบบว่าเขาต้องมาทริสเราแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายคือไม่ใช่เราอย่าคิดขนาดนั้นมันไม่ได้แปลว่าความรักความสุขความหวังอ่ะมันไม่ได้เติมเต็มกันด้วยแบบนั้นเนาะมันเติมเต็มกันด้วยด้วยการดูแลการเอาใจใส่นะครับแค่ถามว่าแค่เขาแบบใส่ใจเรามากขึ้นอ่ะมันก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละเนาะประมาณนั้นเราอย่าคาดหวังจนเกินไปเอาแต่พอดิบพอดีมันก็น่าจะดีกว่านะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเราควรจะต้องพยายามลด passion ลงมาบ้างสิ่งที่สองที่คุณควรทำคือคุณอาจจะต้องให้เวลากับการรอคอยกับการที่ต้องดูกันไปในระยะ long term นะครับถามว่าทำไมต้องดู long term คุณบัวพูดบ่อยมากเลยอะไรก็ต้องดู long term อะไรก็ต้องดูแบบระยะยาวนะก็คืออะไรครับ ระยะสั้นมันเป็นระยะที่อันตราย เพราะอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีดีก็ดีแค่ระยะสั้น พอมันไปโผล่เอาตอนกลางๆมันก็แย่แล้วเงี้ยครับ หรือบางทีมันอาจจะแย่แต่อ่ะมันเริ่มดีขึ้น เราก็เริ่มมีความหวังแต่เราตัดใจไปก่อนอ่ะเห็นไหมครับ มันก็เหมือนกันนะเหมือนลงทุนนะครับ ลงทุนระยะสั้นบางทีคัดก่อนอะขายหมูไปแบบเนี้ยครับ ภาษาเทคนิคของการแบบลงทุนหรือการเทรดอะนะครับ แบบตัดเร็วเกินไปก็ขายหมู แปลว่าอะไรครับ ขายในราคาถูกจริงๆ ราคามันวิ่งไปอีก แต่เราขายในราคาถูกเกินไปแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมองการไกลไปอีก การมองการไกลคือเราจะมองเห็นอนาคตที่มันดูแบบ จะไปได้หรือไปไม่ได้อะมันมันต้องดูอนาคตอะเนาะประมาณนี้หรือก็ต้องแบบใช้เวลาอดทนรอคอย อย่างสมมติว่าเราบอกอยากได้ commit เราบอกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เขาจะให้ไหมเห็นไหมมันไม่มีใครแบบพร้อมขนาดนั้นหรอก มันไม่ใช่แบบเออถ้าเขาพร้อมผมนี่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมแบบเฮ้ยมันแปลกอะคนเราแบบคบกันวันสองวันแบบเอ้ยเธอมารักฉันมากขนาดนี้คลั่งไคล้ขนาดนี้ ผมเคยเจอนะครับ คนที่แบบว่าโหมาแบบบอกรักเราคลั่งไคล้เราตั้งแต่วันแรกที่เจอเลยคือแบบ เราก็งง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะมันผิดปกติ คือปกติแล้วคนเรามันไม่คือมันไม่น่าใช่แบบนี้นะครับ พอเอาจริงๆแล้วอ่ะมันดีนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่พอตอนเนี้ยตกลงตกลงตกลงหายไปแล้ว เห็นไหมครับ คือเราต้องดูระยะยาว เราจะมาแบบเฮ้ยดูดีทุกอย่างเขาทรีตเราแบบอย่างนั้นแบบนี้เขาบอกเขารักเราชอบเราทุกวันเลย คือมันเป็นสิ่งที่แบบดีต่อใจอะ่ะ เหมือนเราฟังแต่ไพ่ดีเราไม่ฟังไพ่ร้ายเลยนะครับ แต่พอเวลามันมาถึงจริงๆ อ้าว หายไปแล้วเงี้ยครับเขาหายไปแล้ว ทั้งที่เมื่อวานยังบอกว่ารักเราอยู่เลย เอาวันนี้หายไปแล้ว เห็นไหมครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดังนั้นน่ะต้องมองการไกลอะไรที่ใช่ไปต่อ อะไรไม่ที่ไม่ใช่ move on นะครับ ถามว่ามันเสียเวลาไหม ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามองการไกลแล้ว มันโอเคแล้วในระดับหนึ่งนะครับ มันถือว่าค่อนข้างสัก มันแบบค่อนข้างอยู่ตัวแล้วในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่เราก็หยุด เพราะเรามองมานานแล้วอะไม่ใช่แบบเฮ้ยสามวันห้าวันตัดใจแล้วแบบเนี้ยมันไม่ใช่ไง ถูกไหมครับ เราก็ต้องดูไปก่อนสักพัก ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่บางคนอาจจะ move on กับความสัมพันธ์ เพราะมันมีความรู้สึกว่าความรักอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจน ถึงแม้เขาบอกว่าเขารักเราจริง ถึงแม้เขาบอกว่าเขาอาจจะแบบมี passion ต่อเราค่อนข้างเยอะก็จริง แต่บางครั้งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยอาจจะดูแบบ คือพูดบอกว่ารักเราชอบเรา แต่การปฏิบัติต่อการกระทำเนี่ยมันดูมี something wrong นะครับ บางทีโทรไปเนี่ยบอกไม่ละแบบไม่ว่างนะครับ โทรไปบางทีไลน์ไปบอกว่ากำลังทำงานอยู่ แต่พอเวลาจริงๆแล้วเห็น on อยู่ตลอดเวลาไม่เห็นตอบแชทเรามาสักทีอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่บอกบอกรักเราทุกวันนะประมาณนั้นตอนคุยอะคุยได้ดีมาก แต่ตอนไม่ว่างคือไม่คุยเลย แต่ on เห็น on ตลอดเวลาคืออะไร บางคนก็แบบเอ้ยหรือว่ามี something wrong เอ๊ะหรือว่ายังไง คือพูดง่ายๆคือรักเผื่อเลือกหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ในบางคนนะครับ อันนี้ไม่ได้ทุกคนเนาะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอยาก move on เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่จริงหรือเปล่าของแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ถึงบอกว่าเราต้องดูระยะยาวถึงจะตอบได้ เพราะถ้าเกิดเราอะดูในระยะยาวมากขึ้นอะเรา move on ได้ แต่ถ้าเกิดเราแบบยังเนี่ยถ้ามี passion แบบเฮ้ยดูกันมา สาม วัน สี่ วันตัดสินใจแล้วแบบเฮ้ยอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อแล้วแบบเนี้ยมันเร็วเกินไปเนาะเราก็ต้องดูในระยะหนึ่งก่อนโอเค ถ้าเกิดเขาปฏิบัติต่อเราโอเคเขาสม่ำเสมอเขาโอเคเขาดูดีก็ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับมันถึงน่าจะโอเคขึ้น เพราะยังไงในช่วงเนี้ยมันมีโอกาสที่เราจะมีความ successful ได้ค่อนข้างสูง แต่เราก็ต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกอย่าไปยึดติดเกินไปนะครับเพราะถ้าเรายึดติดเราก็จะเหนื่อยแบบนี้ แต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามกลไกของความสัมพันธ์ที่ดี มันมีโอกาสนะที่เราจะสามารถปล่อยวางตรงนี้ได้ เพราะไพ่บอกว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ และก็อย่าปิดกั้นจนเกินไป ให้เราพยายามเปิดรับเปิดกว้างกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติสามเหรียญคือเราต้องพยายามดูกันไปสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งปิดกั้นกับความรู้สึกจนเกินไป ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆ ถ้าใช่ไปต่อไม่ใช่เราก็แค่พอนะครับ แต่ยังไงความรักก็ยังพอมีโอกาสที่จะยังมีความสดใสความรู้สึกที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อกัน แล้วก็พยายามอมองการไกลนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งแบบ คิดหรือทำตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ